หน่วยที่15บ้านของฉัน สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรกันคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เราเรียนเรื่องบ้านของฉัน เมื่อวานเราเรียนรู้ ห้องนอนอยู่ไหนไปแล้วนะคะวันนี้ค่ะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้ห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำนะคะเด็กๆก็คือเป็นห้องห้องหนึ่งนะคะที่อยู่ในบ้านหรืออยู่นอกบ้านก็ได้บางคนค่ะจะสร้างห้องน้ำไว้ในบ้านในตัวบ้านนะคะ บางคนก็จะสร้างห้องน้ำ ไว้ที่นอกตัวบ้าน ห้องน้ำก็คือ ห้องที่เราใช้เพื่ออาบน้ำเราตื่นมาตอนเช้าเราก็จะใช้ห้องน้ำในการชำระร่างกายของเราให้สะอาดอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเราจะทำอยู่ในห้องน้ำนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราปวดท้องเราโอ้คุณแม่ปวดท้องมากเลยอยากเข้าห้องน้ำปวดปัสสาวะหรือปวดอุจจาระเราก็จะมา เข้าห้องน้ำนะคะถ้าบ้านใครไม่มีห้องน้ำล่ะคะ ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะห้องน้ำเป็นห้องที่สำคัญมากในบ้านนะคะเด็กๆบ้านทุกหลังจะต้องมีห้องน้ำจะอยู่ข้างในตัวบ้านหรืออยู่นอกตัวบ้านก็ได้แต่จำเป็นต้องมีนะคะ ทีนี้ ครูก็จะมาบอกถึง สิ่งที่เราจะเห็น อยู่ในห้องน้ำ เราเดินเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บเราจะเห็นเลยคือ 1. ชักโครกค่ะต่อไป 2. ฝักบัวต่อไป 3. อ่างล้างหน้าสำคัญเลยนะคะที่สำคัญเลยเราจะเห็น3อย่างนี้ แต่ครูเต้าบวกเพิ่มให้อีก1อย่างก็คือ อ่างอาบน้ำ ทีนี้เรามาดูค่ะว่า สิ่งที่อยู่ในห้องน้ำที่ครูเต้าพูดมาเมื่อกี้ เรามีไว้ทำอะไร อย่างแรกเลยที่ครูเต้าบอกใช่ไหมคะก็คือชักโครก ชักโครก มีไว้เพื่อให้เรานั่ง ทำกิจของเราก็คือการถ่ายอุจจาระการปัสสาวะลงไปในชักโครกเด็กๆไม่ถ่ายลงพื้นหรือฉี่ลงพื้นนะคะ มันเป็นยังไงคะ มันสกปรกค่ะเด็กๆทำธุระของเด็กๆเสร็จแล้วเด็กๆต้องทำยังไงคะอย่าลืมนะ ต้องกดน้ำเพื่อทำความสะอาดใช่ไหมคะ แต่ถ้าปล่อยเอาไว้ล่ะคะ มันจะเป็นยังไง มันจะเหม็นใช่ไหมคะ ต่อไปอย่างที่สองก็คือ ฝักบัว เวลาเราเดินเข้าไปในห้องน้ำเราต้องเห็นเลยค่ะ ฝักบัว ฝักบัวมีเอาไว้เพื่อ เวลาที่เด็กจะอาบน้ำ เด็กๆก็ต้องเปิดให้น้ำไหลออกจากฝักบัวแล้วก็อาบน้ำสระผม นี่คือหน้าที่ของฝักบัว ต่อไป อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้ามีเอาไว้ทำไมคะ มีไว้เพื่อให้เราตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาแล้ว สิ่งที่เราต้องดูแลรักษาเลยก็คือ นี่ค่ะเด็กๆ ฟันของเรา และที่เด็กๆแปรงฟันเด็กๆจะต้องมาแปรงตรงนี้ เนี่ยค่ะ แปรงตรงอ่างล้างหน้า แล้วก็จะมีกระจกบานเล็กๆใช่ไหมคะ เพื่อให้เราส่องดูซิว่าเราแปรงฟันสะอาดหรือยัง เด็กก็เวลาที่เด็กแปรงฟันเด็กก็จะมองกระจกใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆแปรงฟันเสร็จแล้วก็ล้างหน้า พอล้างหน้าเสร็จแล้วก็เงยหน้าขึ้นไปดูที่กระจก เพื่อดูว่าหน้าของเราสะอาดแล้วหรือยัง นี่ต่อไปนะคะ อ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำมีไว้ทำไมคะ บางทีเราไม่ได้อาบที่ฝักบัว เราก็จะลงไปแช่ในอ่างอาบน้ำ แล้วก็ฟอกสบู่ ขัดตัว ล้างหน้าสระผมในอ่างอาบน้ำนะคะ นี่ค่ะ คือ หน้าที่ของสิ่งต่างๆที่อยู่ในห้องน้ำค่ะ